จุดจบคนหนีภาษี ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังหลบกำลังเลี่ยงหรือกำลังหนีภาษีอยู่ นี่เป็น 3 สิ่งที่อาจจะทำให้สรรพากรนำข้อมูลที่เขามีมาใช้ทำให้คุณต้องมานั่งเสียภาษีที่แพงข้อ 1 เจ้าหน้าที่สรรพากรเขาใช้เรื่องของ AI เข้ามาจับ ซึ่งตัว AI นี้ค่ะ มันจะวิเคราะห์ผู้ประกอบการเป็นรายธุรกิจได้ มันจะเห็นภาพรวมอะค่ะของแต่ละกิจการว่ากิจการตรงเนี้ยสิ่งที่ต้องมาเสียภาษีอะค่ะหลักๆของกิจการนี้ประมาณเท่าไหร่ สมมุติว่าเนี่ยคุณทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ในภาพรวมของ AI อะค่ะธุรกิจรับเหมาก่อสร้างควรจะต้องเสียภาษีกันอยู่ที่เท่าไหร่ มันสามารถวิเคราะห์กันได้ขนาดนี้เลยนะคะ และที่สำคัญมันมีการเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ เข้ามาด้วย และหลังจากข้อมูลพวกนี้เข้ามาสู่ในระบบของสรรพากร AI จะวิเคราะห์โดยใช้เรื่องของ RBA ในการวิเคราะห์มากกว่า 152 เกณฑ์ ว่าผู้ประกอบการตรงนี้จะอยู่ในกลุ่มดีหรือกลุ่มเสี่ยง ข้อ 2 ถ้าวันนี้ค่ะธุรกิจของคุณที่ทำคุณถูกธนาคารนำส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรไปแล้ว เพราะรายได้ในการฝั่งขารับของคุณมันถึง 3,000 ครั้ง หรือว่ามันถึง 400 ครั้งและเกิน 2 ล้านบาทขึ้นไป สมมติวันนี้คุณเป็นคนที่ทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ คุณรับรายได้ผ่านธนาคารสีม่วง แล้วธนาคารสีม่วงก็เกินเกณฑ์คือในปีภาษีคือ 1 มกราถึง 31 ธันวาจากการรับรายได้ของธนาคารสีม่วงเนี่ยเข้ามาสัก 800 ครั้ง ยอดรวม 15 ล้าน ข้อมูลตรงนี้ค่ะ ธนาคารสีม่วงส่งข้อมูลของคุณที่เป็นเลข 13 หลักจำนวนครั้งที่โอนเข้าจำนวนยอดเงินที่รวมเลขบัญชีที่รับมา พวกนี้คือรายละเอียดที่ธนาคารสีม่วงส่งให้กับทางกรมสรรพากร และรายได้ในการรับเงิน 15 ล้านของธนาคารสีม่วงคุณก็เข้าไปอยู่ในระบบของสรรพากร 10 ปี ตรงนี้ก็อาจจะทำให้สรรพากรนำข้อมูลตรงนี้ค่ะมาใช้ย้อนหลังทางภาษีได้ ถ้าคุณเองอยู่นอกระบบภาษี ข้อ 3 ถ้าวันนี้เองอะค่ะคุณเองเป็นคนหนึ่งที่รับรายได้จากหน่วยงานราชการให้ไปก่อสร้างถนนจากอบตอบจต่างๆ วันที่คุณรับรายได้ค่ะคุณจะถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และหลาย ๆ คนก็เข้าใจผิดคิดว่าไอการรับรายได้ของเราเนี่ยเท่ากับว่าคุณได้เสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องจริงอะค่ะในการถูกหักภาษีณที่จ่าย มันคือนายจ้างนำส่งข้อมูลที่คุณรับรายได้ เข้าสู่ระบบของทางกรมสรรพากร แต่ตัวคุณเองอะค่ะที่เป็นคนรับรายได้ ก็ยังมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการจากรายได้ที่คุณรับให้กับทางกรมสรรพากรด้วยนะคะ หลายๆคนเพิกเฉย หลายๆคนละเลย แล้วทำให้สรรพากรนำข้อมูลตรงนี้ค่ะมาใช้เช็คบิลย้อนหลังด้วย และนี่คือ 3 จุดจบของคนหนีภาษี ถ้าคุณไม่อยากจะเจอภาษีย้อนหลัง เพราะมันจะทำให้คุณต้องเสียภาษีแพงๆ คุณก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า 17 ปี คุณสามารถติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ